อืม test ครับ อยากได้ยินเสียงจังเลยว่ามัน มัน echo หรือเปล่า อ่าสวัสดีนะครับทุกคนครับอ่าผมทำการทดสอบไมค์นะฮะว่ามันมันมัน echo ไหมนะฮะ ช่วย ใครได้ยินก็บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดตลาดกันนะฮะ ทดสอบไมค์ไปด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดตลาดไปพร้อมกันนะครับ เสียงมัน echo ไหมฮะ เสียงก้องเหรอ อือหือ ผมไม่รู้ว่าผมจะแก้ไมค์ยังไงแล้วเนี่ย ให้มันไม่ก้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นแบบนี้ได้ยินเสียงไหมครับ แบบนี้ได้ยินเสียงไหมครับ Echo เสียงก้องเนาะ แบบนี้ดีกว่าไหม ฟิลงานวัดเลยเหรอ <laughs> ปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แบบนี้โอเคใช่ไหม โอ้แบบนี้ไม่ต้องเสียบไมค์เลย <laughs> โอ้ไมค์ตัวนึงเนี่ยหกพัน อะไรวะ โอเค ชัดเจนนะ อันนี้ ทำแบบไม่ต้องเสียบไมค์นะ ชัดกว่าเนาะ ไป ทำให้ซะยุ่งยากเลยวะ ต่อไปไลฟ์เราจะไม่มี Echo แล้วนะครับ ผมพยายามแก้มาหลายสัปดาห์แล้ว ก็ยังไม่ได้ ดีมากเลยเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเปิดตลาดพร้อมกันนะฮะ เก้าโมงห้าสิบหก อ่ะ ปั๊บ ไหนวะ มา ตลาดรวมตอนนี้นะครับ อ่า ก็ยัง ตลาดยังไม่เปิดนะฮะ ขณะนี้เวลา เก้าโมงห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ ไปยังปะ ขณะนี้ผมดูที่แมปนะ แล้วเดี๋ยวผมดูตัวสแกนแบบเรียลไทม์มันจะขึ้นไหม ยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มีอะไรติดมานะครับ โอเค ว่าจะทำการทดสอบไมค์แหละ แต่ว่า สรุปไม่ต้องใช้ไมค์ เนาะ ชัดเจนเนาะ โอ้ก็ยังมีคนมาดูตั้ง เก้าสิบสี่ คนนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้เรา เราไม่ได้ทำงานเหรอ <laughs> ส่วนใหญ่นี้ ส่วนใหญ่เราก็จะ เล่นหุ้นอย่างเดียวใช่ไหม ห้าสิบแปด แล้วทำไมมันไม่ขยับวะ หรือว่า เออ แปลกว่ะ เดี๋ยวนะ อืม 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 แปลกมากเลย วันที่ยี่สิบสี่ วันนี้ก็ น่าจะปกติ ปกติมันน่า มันควรจะเปิดได้แล้ว <coughs> เออ แล้วก็ต้องบอกนิดหนึ่งนะฮะว่าถ้าเกิดคุณดู ไลฟ์นี้อยู่นะครับ ไลฟ์มันจะช้าไป สิบ วินะ ประมาณนี้นะ สิบถึงสิบห้า วินะครับ เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะไม่ตรงกับเวลา ของเรานะฮะ บางทีแบบ อ่า ถ้าเกิดมาดูแล้ว เฮ้ย หุ้นมันวิ่งไปราคาหนึ่ง แต่ผมยังพูดอีกราคาหนึ่งนะ ก็ต้องเข้าใจนะว่า มันกระตุกนะฮะ มันด้วยเกิดด้วยความช้าของตัวระบบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมขอปิดแล้วก็เปิดแอปใหม่นะ ทำไมมันยังนิ่งๆ P Open แล้ว เปิดหรือยังเนี่ย ยังเป็นศูนย์อยู่เลย นี่จะเปิดสิบโมงเลยเหรอ อ๋อ มาแล้ว มา มาดูกันนะฮะ เริ่มมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ที่ติดมานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะดูไปพร้อมกับตัว Real Time Pick เลยแล้วกันนะ ง่ายดีนะครับ โอ้ มาแล้วแบบดูไม่ทันกันเลยนะ ตอนนี้ ดู volume ที่เข้ามาเยอะๆนะฮะ ก็จะมีตัว ที เอช อาร์ อี อืม นะครับ เปิดมาได้สวยครับ เปิดมานี้ อ่า อันนี้เนี่ยติดตามดูนะฮะ ที เอช อาร์ อี นะครับ เป้าหมาย Target Price คือ โอ้ ถึงแล้วล่ะ นะ น่าจะไปต่อนะฮะ ตรงนี้ volume สนับสนุนมาเยอะที่สุดที่เห็นหน้าจอตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าตัวมันเล็กมากนะฮะ ลองลงมานะครับ ลองลงมา เอส เอ็ม ที เหรอ สักครู่นะ สักครู่ เอส เอ็ม ที มี volume เข้ามา support อ่า เป้าหมายอยู่ที่ สองบาทสองสตางค์ เอานิดเดียวนะฮะ อันนี้ผ่านไปแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็น Next ว สอง ว ก็ติดนะฮะ อ่า อันนี้ อันนี้น่าสนใจครับ ตัวนี้น่าสนใจ Volume Support ราคาวิ่งแน่นอนครับผม High หกจุดสามห้า นี้ทะลุแนวต้านไปแล้ว ก็ติดตามได้เลยนะฮะ เอ็น อี เอ็กซ์ ว สอง นะครับ ตัวถัดมาที่น่าดูนะฮะ ผมจะดูตาม Volume นะครับ เจ เค เอ็น นะฮะ เจ เค เอ็น นี้ Target Price อยู่ที่ หกจุดสี่ห้า อ่า น่าสนใจนะครับ คิดว่าถึงแหละ อาจจะถึง หกจุดห้า ซะด้วยซ้ำนะครับ ถัดมานะฮะ ถัดมา ถัดมา ไม่มีละ มี ที ไอ พี นิดหน่อยนะฮะ ที ไอ พี ติดมานิดหน่อย เป้าหมายคือ เป้าหมายมันถึงไปแล้วนะฮะ ยี่สิบเก้า แต่ถ้าเกิดดูภาพใหญ่ๆ นี่ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ วอลลุ่มมันมาด้วยเมื่อวานนะครับ อ่า ลักษณะอย่างนี้น่าจะไปต่อนะฮะ อ่า ชึบชึบชึบ ขอดูแนวต้านก่อนนะ นี่ไง โอ้โห มันจะ all time high หรอวะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ all time high เหรอเนี่ย เฮ้ย เอ้า พูดจริง ทิป all time high นะครับ ราคานี้น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มันคงจะเบรกยากอะ แต่คิดว่าน่าจะเบรกนะฮะ ประมาณ สามสิบ บาท all time high นะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่มีหุ้นนะฮะ ดูจากทรงตรงนี้นะ วิ่งแล้วก็กระชากอย่างเดียวนะครับ โอกาสไปต่อเนี่ยโคตรสูงนะฮะ ดูดิ แล้ว volume เนี่ยแท่งเบ้อเริ่มเลยนะครับ volume เข้ามา support โอเค น่าสนใจครับ โอเค อันนี้จริงๆ <laughs> ไม่ต้องมีไมค์ใช่ไหม เขาบอกมา ดีมาก ดีมาก เสียงชัดเจน เสียงชัดเจนมาก โอเค ผมรู้แล้วนะ อ่า เนี่ย เห็นไหม ทิปนะฮะ ไปแล้วนะครับ สามสิบจุดสองห้า ก็ all time high เรียบร้อยนะฮะ แสดงความยินดีกับผู้ที่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปนะฮะ มีอะไรอีกที่เข้ามามี ที เค เอส นะครับ อุ๊ย อ่า อย่างนี้ก็สวยนะ volume มาแล้วฮะ อาร์ เอส ไอ สุดยอด แล้ว อาร์ เอส ไอ มาได้ไงวะ ไม่เคยตั้ง เอาออกนะครับ อ่า เอ็ก โอ เอ็ก โอ มีคนถามมาเมื่อวาน ทรงอย่างนี้ก็ยังไปต่อนะฮะ ผมจะดูเฉพาะตัวที่เขาสแกนติดแล้วกันนะครับ เนี่ย ที เอช อาร์ อี เอ้ย อ่า ถูกละ ที เอช อาร์ อี อ่า สวยนะครับ ไปต่อแน่นอน ติดตามดูนะ มีตัวไหนบ้าง ที เอช อาร์ อี มี Next War สอง นะครับ อ่า ทิป ที่พูดไปเมื่อกี้ มีอะไรอีกอ่ะ หมดแล้วมั้ง มี เอ ซี อี เข้ามาอีก อ่า ตัวนี้ อ่า รอดูนะครับ เพราะว่า volume สะ สี่สิบ ล้านนะฮะ ตอนนี้ volume มาแล้ว สี่สิบ ล้าน แล้วก็ target price นะครับ อยู่ที่ สี่จุดสองสี่ โอ้ อย่างนี้น่าสนใจ อาจจะถึง สี่จุดสาม ก็ได้นะฮะ stop loss นะครับ มีเสมอนะ stop loss อยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ อิชิ อัปเดตหน่อยสิ อิชิ อิชิ ก็เข้าสู่ช่วงของการพัก อันนี้ปล่อยเข้าไปนะครับ มีแค่นี้แหละ นะ เล่นกันช่วงเปิดตลาดนะครับ อืม โอเค พอหอมปากหอมคอนะ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีเปิดตลาดพร้อมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ซาวเสียงหน่อยนะ ซาวเสียงหน่อย ถ้าเกิดเราจะมีรายการที่จะมาเปิดตลาดไปพร้อมกันอย่างนี้ดีไหม แต่ว่าเอาเฉพาะวันสะดวกนะ คือผมก็ไม่ได้ว่างทุกวันนะฮะ วันนี้ตั้งใจมาทดสอบไมค์ด้วยนะฮะอ่ะลอง ลองซาวเสียงให้ให้ดูหน่อยว่าเฮ้ยอยากได้ไหมแบบรายการช่วงเปิดตลาดนะครับเอาสัก อ่า เก้าโมงเกือบสิบโมงอ่ะนะฮะ แล้วก็ เราก็จะไปช่วงแบบสิบโมงต้นๆมากันแบบแป๊บเดียวอ่ะให้พอรู้ว่า วันนี้น่าจะจับจับเทรนด์ตัวไหน ประมาณนั้น ดีไหม อ่าเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับวันเสาร์อาทิตย์เราก็มีคลิปลงอยู่แล้ว นะ อืม เดี๋ยวเรามา มาวันสะดวกนะเอางี้นะคือไม่ไม่ไม่สัญญาว่าจะมาทุกวันนะเพราะว่า อ้าวค้างเฉยค้าง <laughs> กำลังว่าจะไปต่อแม่งค้างเฉยเลย เออ โอเค ใช่ไหมอ่าหลายๆคนก็บอกว่าอ่าอยากได้ดีดีมากโอเคอยากจะดูว่าตอนตลาดเปิดจะหาหุ้นอะไรดูใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามารอดูนะฮะไม่ต้องไปที่ไหนอะ YouTube นะครับที่เดียว แชร์ไป Facebook ยังแชร์ไม่เป็นเลยตอนนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรายการเราก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับ คือตอนนี้เนี่ย อ่า ประกาศประกาศตอนนี้เลยแล้วกันนะฮะเราจะมีการ วางแผนนะครับ ก็คือจะ ช่วย เป้าหมายของช่องเรานะฮะคือการติดอาวุธให้กับนักลงทุนรายย่อยนะครับเราต้องการสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ โดยที่เราก็จะมีคลิปให้ลงลงให้ดูกับทุกวันแหละตอนนั้นจะเป็นคลิปนะฮะแล้วก็ จะพยายามมีไลฟ์สดนะครับช่วงของการเปิดตลาด ก็จะทำโดยผมนะฮะ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับจะเป็นการสรุปภาพรวมตลาดโดยอาจารย์ออฟ นะเราจะมาในวันสะดวกนะครับก็ อาจจะบางวันอาจจะมาบางวันอาจจะไม่มาอันนี้ อันนี้ไม่ต้องมาทวงหลังบ้านนะฮะ เพราะว่าอย่างช่วงไลฟ์สดทุกวันพฤหัสเนี่ยจะมีคนมาทวงตลอดว่าวันนี้มีหรือเปล่านะครับอ่ามีมีนะวันพฤหัสยังมีไลฟ์ตลอดนะครับแล้วก็ ช่วงเช้า วันเปิดตลาดเนี่ยจะมีผมนะครับ เช้าวันสะดวกจะมีผมมาแล้วก็ช่วงเย็นนะครับจะเป็นอาจารย์ออฟมาสรุปภาพรวมตลาดแล้วก็ ทุกๆวันอาจจะเป็นตอนเย็นหรือตอนกลางคืนดึกๆจะมีข่าวหุ้นนะฮะจากเนิร์ดนะครับ เราจะ ติดอาวุธให้ทุกคนอย่างเต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นเต็มที่กับเราด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝึกฝนนะฝึกฝนแล้วก็ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไป โอเคเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เราน่าที่จะได้ตัวที่ติดตามไปแล้วล่ะ แล้วก็เนี่ยถ้าอยากดูสมัคร Finansia กันหรือยังฮะ อ่า ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มันจะมีลิงก์เปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์นะครับ ลองสมัครกันดูนะฮะ แล้วก็ ไปติดตามดูนะครับ ตัว Real Time Pick ซึ่ง ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูตามทุกตัวนะ แต่ดูตามตัวที่มีศักยภาพนะครับ ก็ดีกว่าเรามา หาหุ้นเอาเองนะ เนี่ยเห็นไหม นะครับ อย่างทิปอย่างเงี้ยไปละ สามสิบจุดเจ็ดห้า คงจะผ่านยากนะ อืม ต้องบอกก่อนนะฮะว่านี่คือ all time high มันก็คงจะผ่านยาก ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ แต่ถ้าตัวที่ไปเร็วๆนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะอย่างเงี้ย ที เอช อาร์ อี นะฮะ ไป Y next ว สอง เนี่ยไปแล้วเห็นไหม next ว สอง ไปแล้ว เอ ซี อี เอ ซี อี นี้ก็น่าติดตามนะสำหรับวันนี้ หมดแล้วนะครับ มีอะไรอีกอ่ะ เอส เอ็ม ที เหรอ เอส เอ็ม ที ไม่เอา เจ เค เอ็น ก็เฉยๆนะครับนะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้ก็มีรายการของผมนะ วันอาทิตย์ของอาจารย์ออฟ วันจันทร์ของเนิร์ด ก็อาจจะมีผม วันจันทร์ไม่ได้ปิดตลาดใช่ไหม วันจันทร์เดี๋ยวถ้าเปิดตลาดเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ